เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างสูงนะครับที่ส่งเหรียญเข้ามาขายเข้ามาจำหน่าย มีการซื้อขายกันไปบ้างนะครับปฏิเสธกันไปก็เยอะ เดี๋ยววันนี้ครูโด่งจะนำเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีก็ทักทายเข้ามาได้จะถูกจะแพงเดี๋ยวก็มาว่ากัน เหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อเดี๋ยววันนี้ขอ ให้ชมสองเหรียญสองพศนะครับซึ่งเป็น เหรียญพระเศียรใหญ่หรือว่าเหรียญบางนะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายก่อนอยู่ในมือของครูโด่งนี่มีสองเหรียญนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขออนุญาตนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาขายส่งมาจำหน่ายเยอะเนี่ย ครูโด่งเบื้องต้นขออนุญาตปฏิเสธก่อนนะครับเพราะว่าของครูโด่งเนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นว่าครูโด่งได้มาหลายหลายร้อยเหรียญแล้วเนี่ยครูโด่งก็อธิบายมาอยู่ตลอดนะครับว่าตอนนั้นตอนที่เรามีน้อยเราก็ประกาศรับซื้อโอ้โหตอนนี้ได้เยอะมามากเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอหยุดงดรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนนะครับเนี่ยเนาะทำความเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่ง ประกาศรับซื้ออยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ถามว่าราคาลงเยอะไหมเยอะมากนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม ห้าสิบสามนะครับจำนวนการผลิตก็คงไม่โฟกัสนะครับด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงขอบเป็นยังไงแต่เหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เนี่ยครับผมลองลองดูนะครับเนี่ยเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยนะครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ พระเศียรใหญ่พลิกกลับมาดูถ้าเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูโด่งรับซื้อนะครับ เนี่ยก็ให้ ราคาเหรียญละสิบห้าบาทเนี่ยร้อยเหรียญก็พัน ห้าร้อยบาท นี่ครับผมวันนี้เอาแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับง่ายๆสั้นๆดูปีพศเราก็รับซื้อนะครับเหรียญละสิบห้าบาท สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.